ครับวันนี้คุณหมอชัยโยนะครับ ซึ่งมา วันนี้ มาทานอาหารเจ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันที่ จะอยู่ ที่ประกาศ ความภูมิใจด้วย คนไหนถ้าสนใจจะรับธรรมะก็มาได้เลยนะครับผม ขออนุญาตถ่าย YouTube ได้ไหมคะ ได้อยู่เนาะ นี่ขออนุญาตได้ละก็คือ อันนี้เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็คือ นะ ก็บอกตรงๆนะครับก็คือจริงๆแล้วก็คุณหมอชัยโยก็รับธรรมะแล้วนะรับนานนานตั้งแต่ปี 47นู่นแหละก็คือรับมานานแล้ว แต่ทีนี้ด้วยการปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอยู่ห่างๆเพราะว่าด้วยหน้าที่ของเราเองเนี่ยก็นะเป็นงานของหมอจับเส้นนะมันก็ต้องไปทุกที่ทุกทางบางทีเราก็ไม่ได้อยู่ที่สำนักหรือตำหนักอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของหน้าที่ที่เราต้องเดินทางออกปริวาสเต็มที่นะครับจริงๆแล้วตำหนักเนี้ยนะคุณหมอก็ได้มารู้จักคนข้างในนี้ก็คือสายเดียวกันเขาเรียกว่าสายบุญ นะฮะ บุญที่เราเนี่ยติดตามไปทุกภพทุกชาตินะก็คือไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็ติดเป็นสมบัติติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติคือบุญนะฮะบุญและความบริสุทธิ์ใจนี่แหละก็คือจะตามเราไปทุกภพทุกชาตินะเพราะสิ่งสำคัญ นะ อันนี้ แล้ววันนี้เนี่ยสนใจคนไหนถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ารักษาศีลข้อหนึ่งได้เนี่ยให้ มาทานเจได้แค่ปีละวันเดียวเราก็รู้สึกว่าอิ่มเอมอิ่มใจแล้วก็ได้บุญนะครับเป็นวันออกพรรษาอะไรเงี้ยก็คือในส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะก็เชิญชวนกันได้นะครับนะฮะขอบคุณครับ